Turn Pro Challenge ครับพี่พีทวันนี้ภาพจิ๊กซอว์ปริศนามาให้พี่พีทดู
ครับ ได้อ่าลองดู
มา
รูปแรกครับ
ไปครับผม
โอ้ชัดเจนเลยครับ อันนี้ด้านขวาเปิดไปแล้ว เป็น ดับเบิลยู พี ที ครับ ตัวนี้
ตึงตึงครับพี่ถูกครับผม
ถูกต้องเพราะเขาไม่ยอมปิดครับ ด้านมุมขวาเขาเปิดไว้อยู่ อันที่สอง
อันถัดไปครับพี่
สิงโตตัวเบ้อเร่อขนาดนี้ครับผม เอ พี ที ฮะ อันนี้ต้องรู้ครับ อันนี้ต้องรู้
ถัดไปครับพี่ อันนี้ลองลองดูใกล้ๆลอง
โอ้ยอันนี้อันนี้รายการใหญ่ รายการใหญ่เหมือนเป็นง่ามๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นไททันครับ
ถูกครับพี่พีท
จง เนี่ยเป็นง่ามๆไปไปไททันครับไททัน
อันถัดไปดีกว่าครับพี่พีทมา อันนี้
อันนี้อันนี้ทรงมันจะแปลกๆนิดนึงไม่เหมือนถ้วย มันจะออกเหมือนแบบเข็มขัด ที่จริงมันคือแหวน
ตอบว่า
ดับเบิลยู เอส โอ พี
ถูกครับพี่พีทโอ้โหคนบ้าเลย
เย้เด
กินก็เก่งตอบก็เก่งมาพี่อันสุดท้ายอันนี้โคตรยากยากสุด
สุดยอด สีน้ำเงิน ผมผมขอมองข้างหลังนิดๆได้ไหม สีน้ำเงินน่ะถ้าเกิดคนมองแล้วแบบไม่ถี่ถ้วนอ่ะ เขาจะคิดว่า ดับเบิลยู พี ที อันนี้ไม่ใช่ ฉากหลังไม่ใช่ แล้วมันมีตัวหนึ่งแบบหลุดๆมานิดนึงที่เป็น อี เอ อันนี้มันเป็นของยุโรปครับ เป็น European ครับ เป็นเป็น อี พี ที ครับ
ถูกครับพี่พีทโอ้โห
ใช่ป่ะ
คุณย่าบอกไว้แบบนี้ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
ถ้าคนเล่นโป๊กเกอร์อยู่แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย ส่วนมากจะรู้เพราะว่ามันจะมีรายการประมาณนี้อยู่ให้เราเห็นบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ
โอ้ย แอคเหลือเกิน